แล้ว
อ๋อ เย็ดตะมอน ไม่เป็นไรเว้ยด่านนี้กูมีแมวกูไม่กลัว บอกเลยถ้าแมวมากูวิ่งสวนทาง
แต่คนเล่นส่วนมากแม่งชอบใช้แมวกันเยอะนะ
เหรอ
เฮ้ยกูกูกูไม่ใช้ไม่กูไม่ใช้ไม่ได้นะเว้ยตอนนี้ไม่ใช้กูเสียขวัญ
ใช่
<laughs> เหี้ยตกใจกูดิ
เออ
เดี๋ยวมีแมวแล้วกูบอกโจอยู่กับกูดีแล้ว
แต่ว่า
อ้าวเหี้ยตรงนี้มันตัน
ไม่นี่มีโจขึ้น นี่มีโจขึ้น
จริงเหรอ แต่มันยังไม่เข้าระยะนะ
ติดคูลดาวน์แล้วเนี่ย
มันไม่เข้าระยะยังไม่เข้าระยะอ่ะแอบก็แอบก่อนก็แอบแต่ยังไม่เข้าระยะ
กลัว กลัวไมเยอร์แน่เลยแม่งมา
มันขึ้นมันขึ้นทิศไหนอะ
ที่ที่ข้างหน้าที่ที่เดเคอะ
ของมึงได้กี่เมตรวะมึงก็ได้เท่ากูนะทำไมกูไม่ขึ้นวะมันออกไปแล้วมั้ง
อืมไปแล้วมั้งไม่รู้ว่านิมิตจะหายไปแล้ว
เดี๋ยวมันเข้าแล้วกูบอกถ้าทิศไหนที่เดินไปแล้วมันมันมันขึ้นเดี๋ยวกูบอก ไม่มีคนปั่นไฟไม่มีเพื่อนแน่นอน
ข้างบนข้างบนขึ้นไปเลย
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
เร็วเร็วเร็วมา
พอไหมมีโควต้าไหม โอเค เฮ้ยแมวขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องดูข้างล่างนะเพราะมันขึ้นบันไดแน่นอน
หลังกูด้วย
มันไม่น่ามาจากทางกูใช่ไหมเฮ้ยมันมันหายไปแล้วหายไปแล้วเอ้ยอะไรเจ๊งๆวะ
นิ้งหน่องอะดิ
เฮียแม่งสวนกู
เฮ้ย ไอสัตว์วิ่งมาเจสันเลยเหี้ย
โหแม่งอยู่ด้วยกันหมดเลยวะเนี่ย
เหี้ยวิ่งไป
พึ่งแตก
เฮีย
หนัก
รัง
บอกเลยแม่งบ้านผีปอบเหมือนกูเมื่อกี้เลยแต่อันนี้แบบวิ่งวิ่งคนละทาง work หน่อย เฮียเราเจอนิ้งหน่องด้วย
เดี๋ยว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 ตัวเหี้ยอะไรน่ะ อ๋อไอ้คนคนไอ้เหี้ย อยู่เอ้ยพี่เบสนี่หว่า
กูอยู่กับไอเนียกูอยู่กับไอเนียเอ้ยกูอยู่กับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งเม็กมั้ง
พี่เบสวิ่งผ่านผมไปแล้วเว้ย
โอ้ยเฮียโทษทีว่ะ
ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
โดนตีแล้วนี่ว่ะ
ใครโดนตีวะ
มีคนซ่อมเครื่องแถวนี้นี่ว่ะตรงไหนวะ
อ่าไม้สัตว์
เฮียมองไม่เห็นเครื่อง เอาเบสไปไหนเบส
อ้าว
โอ้ยเบสทำใจหาย เออ
ครับผม
เออเมื่อกี้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเพิ่งได้ยินเนี่ยแหละ
ไม่มีว่าอยู่ นึกว่าตั้งใจเล่น นึกว่าตั้งใจเล่นอยู่เห็นเงียบ
สัตว์กูเห็นไล่นิ้งหน่อง
ๆช่วงนี้ปาร์ตี้มันเป็นอะไรวะ ของฮีเคก็เป็น
โอ้ยเชี่ยเอ้ย เชี่ยนี่โคตรไวเลยอะ
เอ๊ะ
โอ้โหเฮ้ย
โอเคโอเคจุกเทพอยู่คนเดียวเลยนี่หว่า
เฮ้ยโจ้ไปโจ้
โอ้
เฮ้ย เชี่ยหลุดแล้ว
แหม
โชว์จุกไปห้าเครื่องไปพี่เวทไป
เหี้ยประตูแม่งปิด
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
อ้าว
เอ้ยโดนแบกอยู่
พี่เบนไม่มีเปิร์ก
อ้าว
ไอ้เหี้ยวิ่งไปแม่งเป็นทางอันกูจะกระโดดลงไอ้เหี้ย มันเดินอยู่ในห้องเฮ้ยระวังเบสมันไปทางนั้นแหละมันจะอยู่กับเบสอ่ะ เออเมื่อกี้มันเดินอ้อมไป เออไม่ต้องอย่าเพิ่งช่วยนะไปเลยนะไม่ต้องช่วยนะไปเลยนะหนีไปเลยเขามีคนมาอยู่หนีไปเลย หาไม้เมยอะไรพับเลย
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ผมเข้านี่ทุกคนเต็มขึ้นแรงได้เลยนะ
ขึ้นแรงเลย
เยอะจะเห็นกูไหมเนี่ย
ถ้าเหลือเครื่องเดียวมันจะกดดันรอแป๊บนึง
เออเอาไงใครจะไปช่วยเบสไอ้ที่นี่มาฮิวก่อนไปเฮ้ย
ปั่นไปเลยพี่สองเครื่อง เอา
ใส่เฝ้าเนี่ยเจอเครื่องปั่นไม่เอาไฟฉาย
เฝ้าเหรอ มันมันน่าจะหายตัวนะ
ใช่มันหายตัวมันใกล้ๆผมเนี่ย
อ๋อมองเห็นเหรอ
มองเห็นหน้ามันผมมองเห็นเลย มันยืนอยู่ข้างผมเลย
เหี้ยมาก
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้สัตว์
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มาแล้ว
เครื่องข้างบนซ่อมเสร็จยังวะ
ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยใคร
ใครมีใครวิ่งไปปะ
เฮ้ย
มีมีคนช่วยแล้ว
เอาละ
ไหว
ผมว่าเหลือเครื่องไอ้เครื่องไอ้เคโจ้ว่าเหลือเครื่องเดียวที่ไอ้ข้างบนที่เราวิ่งหนีกันลงมาเครื่องนั้นอะ
ไอ้เหี้ยไม่มีกูขึ้นมาแล้วโจ้
เอ้ยใครเอ้าใครหิวให้ไอ้เควะ
คนละเครื่องไปผิดทาง
เอางั้นลงเลย
เออลงลงลงไอเบสรอบเท่าไหร่
รอบสอง
รอบสองนี่
ยี่ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
โจยังไม่โดนใช่
ยังยังเดี๋ยวโจ้จะเข้าไป
ไม่มันมีเครื่องตรงที่ไอเบสโดนแขวนหรือเปล่าอ่ะมันมีเครื่องตรงที่กูโดนแขวนทีนึงอ่ะใช่ไหมเครื่องที่เบสใช่ไหมที่โดนแขวนอ่ะกูว่ามันไม่ได้กูว่าเผลอๆมันเฝ้าเครื่องด้วยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เฝ้าไอ้
ได้ได้
โอเค
ฮะ เบสมันเฝ้าไหมเบส
เฝ้าวีอยู่ข้าง
ไม่แต่มันมาทางกูอ่ะ
ข้างคนหนึ่งไปไปซ่อมเครื่อง
ปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นเครื่องไหนวะ <laughs> ต้องดูว่าไอ้ที่นั่นปั่นอยู่หรือเปล่า
แต่เครื่องที่ผมหมดมันติดไปแล้วนะ
ติดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาไงโจ้กูไปล่อไหมเอาโจ้โดนตีเหรอ
พี่เบสวิ่งพี่เบสวิ่งพี่เบสวิ่งเบสวิ่งพี่เบสวิ่ง
ไปแล้ว เล่น
โอ้มีคนมา
อุ้ย
เอ้าใครมาฮิวกูเนี่ยไอ้เหี้ยอย่ามาตลกกับกู ไม่หนีเลยไอ้เหี้ย
ที่เอาจริงนะหาเครื่องไม่เจอเลยเหี้ยไอ้ด่านแบบนี้เนี่ยไอสัตว์
อย่างนี้แสดงว่าแม่งเล่นเป็นตัวตัวแล้ว
อืมด่านนี้เล่นยาก
ด่านอะไรไอ้ด่านรถรถรถไอ้เนี่ยรถยกเหรอ
ห้องแลบฮอกกินน่ะของเอ
ไม่ใช่เออด่าน
เฮ้ยมันตีล้มหมดเลยวะ เดี๋ยวกูไอคนฮิวนี่กูไอคนล้มโอ๊ย ว่ายังไงมันต้องไปหาไอคนเดี๋ยวกูไปช่วยตัวนั้นก่อน
คนล้มมาอีก
ผมไปหาเครื่องก่อนนะกัน
ครับผมพี่เบสไปเลยพี่เบสไปเลยพี่เบสตายแล้ว
โจ
เฮ้ยไอ้ไอ้ตัวนั้นไปไหน
เดี๋ยวดูก่อนนะมันแขวนตรงไหนแล้ววิ่งคนละทางกันนะ
ไอ้ตัวนั้นไปไหนวะไอ้เค
โดนอุ้มโดนอุ้มอยู่
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ยมันไปทางโน้นว่ะโจวิ่งคนละทางเลยไปเลยไปทางโน้นเลย นี่อยู่ที่กูเนี่ยเครื่องเนี้ยเดี๋ยวกูปั่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยเครื่องนี้ติดแล้วเหรอทำไมไฟมันไม่ติดวะ โอ้โห
เฮ้ยมันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้าเจ้าได้ยินเสียง
โอ้โหเฮ้ยเล่นกูแล้ว
แต่ที่หาเครื่องแล้วกัน
อืมใช่ครับใช่ใช่ด่านนี้จำยากเลยไม่รู้จะเรียกไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
งั้นทุกคนเอาตัวรอดกันก่อนแล้วกัน
ไอ้ ที่เจอว่าประมาณนี้
อ๋อ เอ้ยมึงเอามึงก่อนดิเฮียมึงจะฮิวกูทำเฮียอะไรกูฮิวตัวเองได้ มึงบ้าปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย ฮัลโหลครับ แปดสิบแปดทับห้าห้าครับ ครับผม ครั้งเหี้ยโอ้ยโทษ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 กูลืมกูลืม
กูว่ามันเห็นรอยเลือดกูแน่เลยวะ
เออ
เออเฮโจน้ำ
เดี๋ยวอะไรไหม
น้ำยามายังอ่ะ
ได้ได้เพิ่งได้แล้วเพิ่งได้เลย
อันนี้เหรอ มันมาเร็วอยู่นะ
สองวัน ใครปั่นอยู่พี่เบสวะ
สาขาผมแม่งเกือบเจ็ดวันนะเจ็ดเข้
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีคนส่งมันมีคนส่งอยู่สองคนอ่ะ เออผมต้องไปเอาเองอ่ะ
โอ้ ยเฮีย ประตูเปิดแล้วเขาจะเฝ้าผมไหม
สงสารพี่เค
โอ้
อุ้ยเคไอเคอยู่ใกล้ประตูด้วย
ยมันเยอะมันโอ้สตั๊กเกินแต่ว่ามันไม่คิดเฮ้ยมันมันเฝ้าว่ะโจ มันเฝ้ามันเฝ้าแต่แต่เดี๋ยวมัน
พอก็ ลาก่อนพี่เค
แต่เอ้ยเออกูว่ามันเฝ้าเพราะว่ามันยังเขียวๆอยู่เลยอะ เนี่ยเนี่ยมันไปทางคนย่อมันไปทางคนย่อมันมีคนเห็นถ้ามึงย่อมึงหนีเลยนะ มันไปทางคนย่อมันเห็น
เปิดประตูอยู่อ่ะ
อ๋อไอคนย่อน่ะมันเนี่ยมันวิ่งไปทางคนย่อคนย่อวิ่งมาทำไมมันไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงหน้ากูเนี่ย ไอ้จ้อยามันอยู่ข้างหน้ามึง
เรื่องเปล่าเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ
โอ้ติดแล้วเปิดแล้ว
อยู่ไหนวะ
ลองดูเลย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ไม่รู้
อธิบายยาก
ไปเลย
เลยประตูอยู่ไหน
เลยบอกถามประตูอยู่ไหน
ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยประตูอยู่กับโจ้เอ้ยมันอยู่ตรงโจ้วิ่งไปเลยวิ่งเข้าประตูนู้นไปเลย
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหนเอาตามไอ้เหี้ยนี่แล้วกันอ่ะมึงรู้ใช่ไหม เอ้าเชี่ยมึงวิ่งไปนี่มึงรู้ทิศไหมเนี่ยเฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทิศ
ไอ้เอ้ย
อันนี้คือกู คือกู มันอยู่ชั้นบนชั้นล่างวะเบส
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
เร็วๆโจ้โดนไล่อยู่เข้าไปเร็วๆ
ไอ้เหี้ยกูหาประตูไม่เจอ ไอ้เหี้ยด่านเหี้ยอะไรก็ไม่รู้บอกตรง
กูจะตายแล้วเนี่ย
เก่งไหม ดูแล้ว
โจ้หนีไปเลยโจ้หนีไปเลยนะ
หนียังไงประตูมันอยู่หน้าประตูเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูกูถ้ามึงบอกมันอยู่หน้าประตูมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งขึ้นเขียว นั่นไงมันหากูแล้วนี่
โอ้โหมันจะอะไรกับกูนักหน้าเนี่ยโอ้ย ล่วง
โอเคถึงกันเนอเลย
โจ้ให้กูช่วยเหรอเดี๋ยวกันนะกูแอบข้างหลังมึงนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไปเลยไปเลยเคเข้าไปเลย เข้าไปเลย
มันยืนหน้าประตูไม่ใช่เหรอเนี่ย
แม่งเฝ้าละ มันเฝ้าแล้วไอ้เค ไปเลยไอ้เคโดนตีเหี่ยวก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ที่อะไรนั้นกูต้องไปประตูอีกทางใช่ไหมเนี่ย
เออ
โจ้มันออกมาจากมึงยัง
ยังอยู่ง่า
เย้ยกูจะไปช่วยซะหน่อย
ไม่ทันนะเว้ยเคประตูปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหน โอ้ หลุมเหลิมอะไรก็ไม่ดูด้วยวิ่งมั่วๆซั่วๆอย่างเดียวเลยกูเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยออก โอ้โหโชคดีโจ้ และได้เยอะอยู่มั้ง
มามาผมมาละ โกดเฟส